น้ำมาแหม
12 กรกฎาคม 2568
ส่งท้ายไปครับผมนะครับ ครับผมนะฮะ กับไอ้หนุ่มเรืออวนนะครับผม ในรูปแบบของบรรยากาศเก่าๆ ย้อนยุคกันครับผมนะฮะ ก็ตบท้ายในจังหวะสามช่ากันไป
ครับผม
ก็สตาร์ทกันมาในจังหวะเก่าๆ ย้อนยุคนะครับผมนะฮะ ตบท้ายก็สามช่า
ถูกต้องครับ
ตามสเต็ปกันไปเลยนะครับผม นะครับ นะครับ ที่เลยครับผมนะฮะ
ยังไงพี่
เสียงนกหวีดดังขึ้น
เป็นสัญญาณว่า
หมดรอบกับทีนี้ หมดชุดหมดรอบเราก็ลงไปพักเหนื่อยกันเช่นเดิมครับผม
พี่ชาโชว์
กันไปกับท่านของพี่น้องมิตรรักนักรำทุกท่าน
ครับ
นะฮะ
สวัสดี
12 กรกฎาคม 2568 12 กรกฎาคม 2568
มาตาลงมายกกันจากกันนี้ยา ที่ว่าน้องสาวดูแล้วก็โอเคมาตาลงมายก จากกันนี้ยา ที่ว่าน้องสาวดูแล้วก็โอเค สุดยอด ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ โอ้ยนะครับผมก็ขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะครับผมมองดูแล้ว นะฮะเอวนักร้องของเรา ไปเข้าตาสาวๆแน่นอนมองดูแล้วชอบกันใหญ่เลย อันนี้ยังไม่มีเมียจริง ๆ นะฮะยังไม่มีเมียอันนี้ยังโสดอยู่
อ้าว ขนาดนั้นเลยเหรอ
นะครับผมถ้าไม่มีผัวก็เอาไปได้เลยคืนนี้ รับกลับบ้านไปได้เลยครับ
ถ้าไปไม่หมดนั่นเหรอ